โอ๊ย
นี่หลวงพ่อเตรียมไว้ให้เหรอคะ
ใช่สิครับ เหมือนท่านจะรู้อยู่แล้วเลย จริงๆถ้ารู้อยู่แล้วก็น่าจะบอกผมบ้าง จะได้ระวังตัวมากกว่านี้
แล้วท่านไม่ได้พูดอะไรเลยเหรอคะ
พูดนะครับ อะไรนะ เหมือนชาติก่อนอาจจะทำอะไรกับเขาไว้ ชาตินี้ก็เลยโดน แล้วก็ อโหสิกรรม ตัดกรรมอะไรพวกนี้ครับ
งั้นท่านก็พูดถูกแล้วค่ะ
อ้าวนี่ตา ผมเจ็บตัวนะครับ
แล้วใครใช้ให้ไปลุยแบบนี้ล่ะคะ
โอ๊ย
มันน่าไห
เจ็บมาก
ม
ตา
บอคะ อย่าค่ะ
นิดนึงนะ
ไม่ได้ค่ะ
ถือว่าปลอบใจคนเจ็บแล้วกันนะเจ็บมากเลยโอ้ย โอ้ย
เหตุผลน่าเกลียดที่สุดในโลกเลย
โอ้ยเจ็บจังเลย
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคย
แม่จ๋าจุกมาแล้ว
ตา ไม่เห็นต้องรุนแรงขนาดนี้เลยเจ็บนะเนี่ย
ตาขอโทษค่ะ
โอ้ย
ฮันแน่ อย่าบอกนะว่าพ่อกับแม่กำลังจะ โธ่ หนูไม่น่าเข้ามาขัดเลย ไม่งั้นก็ได้ไปแข่งว่ายน้ำในท้องแม่แหละ
ทะลึ่ง
ตาคือผมขอโทษครับผมขอโทษ
ตาไม่ได้ว่าวอค่ะ
คุณไม่ได้ว่าผม แล้วคุณว่าใครครับ ผมสังเกตมาหลายทีแล้วนะ คุณชอบพูดคนเดียวบ่อยๆคุณบอกความจริงมาดีกว่าตา
ความ จริง
คุณแอบคุยโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมไหนบลูทูธอยู่ไหนเอาไปโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมไหนไหนไหนดูสิ
บลูทูธอะไรคะจะให้ตาคุยกับใครฮะให้ตาคุย
ไม่โอ๊ยตาเจ็บหูขาดตาจะเป็นแฟนหูขาดนะตาโอ๊ยเจ็บเจ็บโอ๊ย
ก็ดีเหมือนกันเอ๊ะสองข้างเลยดีไหมคะ
สองข้างเลยเหรอตาได้
เขาแย่กันน่ารักอ่ะ
โอ๊ยตาพอแล้ว
ไม่น่าเข้ามาขัดเลยไอ้จุกเอ้ย
ไม่มีหูก็ดูดี
เฮ้ย สร้อย หรือว่า
ไม่เอาละ ตากลับก่อนดีกว่าเดี๋ยวดึกแล้วมันจะไม่เหมาะ
ถ้าดึกแล้วไม่เหมาะก็ อยู่เช้าเลยสิ
ไม่อยากมีหูจริงๆใช่ไหมคะเนี่ย
โอ๊ยตา โอเคโอเคพอแล้วครับเดี๋ยวผมไปส่งนะ
ไม่เป็นไรค่ะบ้านอยู่ใกล้กันแค่นี้เอง
ไม่ได้ครับ ผมต้องไปส่ง
ตามใจค่ะ
เจ็บตัวแต่คุ้มจริงๆ ตารอด้วยครับ
Bugaboo Inter